มารับแม่เหรอ <laughs> แม่ยังไม่ตื่นเลย <laughs> แม่นอนเพลินค่ะวันนี้ ไหนทำอะไรเปิดที่นอนว่างค่ะเพลิน ค่ะเพลิน รับแม่เหรอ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 โอ้ยไม่มีใครทำผลไม้ให้กินใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะเก็บที่นอนก่อนนะเก็บที่นอนก่อนนะ มาเหรอไม่ช่วยแม่ถือตะกร้าผ้าหน่อยเหรอ อ่ะไปลงอ่ะเดินไปเดินไป เดินไปแม่ปิดพัดลมก่อน โอ้ยอ่ะไปไปไปลูกหลาลูกหลาอ่ะไปรอหน้าประตูไปรอหน้าประตู รอตรงบันไดนะรอตรงบันไดนะอย่าตามไปนะ เก่งมากไปไปไปลงไปลงไปแม่เอาตะกร้าผ้าก่อนไปไป ลงไปลงไปเก่งค่ะเก่งค่ะค่อยๆลงค่อยๆลง โอ้ยรอแม่ตลอดเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะตามไปนะ ไป ไปหาป๊าเลย ทำอะไร ฮะทำไมเอาน้ำแดงให้เขาหน่อยป๊าเอาอะไรป้าคะ ฮะ กาแฟเย็นเหรอ กาแฟเย็น อ่ะออกมาดูหน่อยสิคะ หายไปไหนแล้วคุณนายอ่ะ คุณนายรอหน่อยคุณนายรอหน่อย มีโวยวาย มีโวยวายด้วย เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวป้าเอาแมสก่อน อ่ะเดินตามไปนู่นเลย เอามาพาเพลิน มา นำหน้าไปนำหน้าไป <laughs> มานี่มานี่มานี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยมา รอยืนรอ เอาตุ๊กตามาให้แม่ป้าเขาได้เทน้ำแดงให้ มา เอาตุ๊กตามาให้แม่ขอตุ๊กตาก่อน อ่ะไม่ให้อีก อ่ะไปกินน้ำแดงตรงนู้นป้าเทให้ไป จะได้ขึ้นบ้านนะ อ่ะ โอเค นี่คือวิตามินตัวนี้นะเพตินอลต้องยัดแบบนี้ ไม่งั้นน้องไม่กินต้องห่อหุ้มด้วย อะไรนิดหน่อย อ่ะ ไม่งั้นน้องปิ้นออกมา อ่ะ หมดแล้วไป โอเคเนี่ยพาเพลินได้ตัวนี้นะ คุณพี่หมอกิ๊กส่งมาให้กินเนาะ